สวัสดีแฟนเพจจ่าภาคอภิปรายไม่ไว้วางใจผ่านมา2 วันนะรัฐมนตรีที่ต้องได้รับการดูแลจากแพทย์อย่างใกล้ชิดมีอยู่ไม่กี่คนมีอยู่ไม่กี่คนและหนึ่งในนั้นก็คือรัฐมนตรีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นายจุติไกรฤกษ์พรรคประชาธิปัตย์อาการหนักมากเลย <laughs> อาการหนักมากเลยนะถ้าเป็นคนป่วยเป็นอะไรผมว่า ICU อย่างน้อยๆต้อง ICU ไม่ต่ำกว่า 7-8 คืนเนี่ยผมว่านะแกอาการหนักมากนะสสณัชชาของพรรคก้าวไกลอภิปรายไม่ไว้วางใจในเรื่องของการเคหะการตั้งบริษัทลูกมารับงานการเคหะอาการหนักมากเลยอาการหนักมากต้องบอกแบบนี้ดีกว่าและสสณัชชานะมันพูดชื่อบริษัทเปชาติมันไม่เซ็นเซอร์เลยชื่อบริษัทมีชัดเจนหมดเลยมีคลิปเสียงมีอะไรที่มันพูดมานะชัดเจนหมดเลยมันหาทางออกยากมากนะผมเชื่อว่าหาทางออกยากมากและไม่มีใครช่วยนะผมว่านะอาการน่าเป็นห่วงมากเลยนะตอนแรกผมคิดว่าบิ๊กป๊อกมต.1บิ๊กป๊อกอนุพงษ์เผ่าจินดามีโอกาสที่จะได้ที่สุดท้ายนะรัฐมนตรีชุดนี้ที่ถูกอภิปรายแต่ว่าตอนนี้ผมมั่นใจว่าน่าจะเป็นจุติไกรฤกษ์แล้วแหละผมว่าไม่ใช่คนอื่นคนไกลแล้วแหละน่าจะเป็นจุติไกรฤกษ์เพราะว่ามันอาการหนักมากเลยอาการหนักพอสมควรแบบนี้ดีกว่าหลายคนก็บอกว่ายังมีที่อาการหนักกว่านั้นอีกก็คือรัฐมนตรีคมนาคมนายศักดิ์สยามชิดชอบนายศักดิ์สยามชิดชอบพรรคภูมิใจไทยคมนาคมนะถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่องของการเอาเบี้ยไปทำทางที่บุรีรัมย์เยอะเกินไปอะไรแบบนี้แล้วก็การโอนหุ้นบริษัทอะไรแบบนี้นั่นคือของนายศักดิ์สยามชิดชอบแต่เชื่อเถอะศักดิ์สยามชิดชอบเขาไม่มีดักได้ที่สุดท้ายพรรคภูมิใจไทยรากฐานแข็งแรงเหลือเกินในสภานะพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเป็นรากที่สำคัญของรัฐบาลชุดนี้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีทางที่ศักดิ์สยามชิดชอบจะได้ที่สุดท้ายในการอภิปรายไม่ไว้วางใจชุดนี้จำไว้แต่พรรคภูมิใจไทยไม่มีหรอกที่จะได้ที่สุดท้ายที่รังบวยไม่มีพรรคภูมิใจไทยแข็งแรงอีใต้ในสภาแต่ว่าตอนนี้จุติไกรฤกษ์เนี่ยผมไม่เชื่อว่าพรรคประชาธิปัตย์จะหนุนหลังเพราะเรื่องเสียเยอะเหลือเกินก่อนหน้านี้นะไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงเรื่องที่ผ่านมาแต่ว่าเรื่องเสียเยอะมากนะจุติไกรฤกษ์เนี่ยผมเชื่อว่าประชาธิปัตย์ไม่หนุนหลังหรอกเอาปันปลือๆเขาไม่เอาหรอกฤดูกาลหน้าผมว่าจุติไกรฤกษ์ไม่ได้ลงสสในพรรคประชาธิปัตย์เอาเล่นกันคนล้านก็เอาผมว่าเขาไม่ได้ลงแหละเอาที่ <laughs> คุณว่าได้ลงเลยไหมอ่ะผมว่าไม่ได้ลงเขาไม่เอาไว้เชื่อนะเมย์ประชาธิปัตย์ผมรู้อยู่เขาไม่เอาหรอกจุติไกรฤกษ์เนี่ยรัฐมนตรีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยเพราะว่าเรื่องเสียเยอะเรื่องเสียเยอะไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะแต่ว่าข่าวออกมามันเยอะมากเพราะฉะนั้นผมว่าประชาธิปัตย์ไม่หนุนเพราะถ้าหนุนเนี่ยจะทำให้ประชาธิปัตย์เสื่อมเสียเลยนะถ้าหนุนไปหนุนนะผมเชื่อว่าเขาไม่เอาฤดูกาลหน้าแล้วมาอภิปรายไม่ไว้วางใจลงคะแนนเนี่ยเอาประชาธิปัตย์ก่อนทั้งพรรคผมว่ามีแหละที่ไม่หนุนจุติไกรฤกษ์มีไม่ถูกกับจุติไกรฤกษ์ผมว่าน่าจะมีและพรรคภูมิใจไทยคะแนนของพรรคภูมิใจไทยจุติไกรฤกษ์นี้ได้หมดไหมล่ะผมว่าไม่หมดคะแนนของพลังประชารัฐก็ได้ไม่หมดถูกไหมล่ะคะแนนของพรรคก้าวไกลไม่ได้เลยพรรคเพื่อไทยไม่ได้เลยพรรคเล็กๆก็ไม่น่าจะได้เลยและไม่ได้ที่สุดท้ายเผื่อผมทำจุติไกรฤกษ์ได้ที่สุดท้ายหานนี้นะควันตรงดีกว่าหานนี้ควันตรงจุติไกรฤกษ์ได้ที่สุดท้ายผมไม่ใช่ว่าปันนู้นปันนี้นะแต่ว่าผมว่าได้ที่สุดท้าย1,000,000%เอาแบบนี้ดีกว่าผมว่า1,000,000%แน่นอนแหละตอนแรกผมคิดว่าน่าจะเป็นมต.1นะพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเพราะว่าร้อยเอกธรรมนัสเขาไม่ถูกกันและก็พรรคฝ่ายค้านคือไม่ถูกอยู่แล้วไงภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ยังมั่งที่ไม่ถูกผมว่าน่าจะเป็น อนุพงษ์ เผ่าจินดาที่ว่าจะได้ที่สุดท้าย แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนใจแล้ว ดูจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วกว่านะ สส.ณัชชาของพรรคก้าวไกลจะซัดแกจมดินเลย ซัดแกจมดินเลยนะ บอกว่า สส.ณัชชาเนี่ยที่พูดมาเนี่ยไม่เป็นความจริงทั้งหมดเลย บอก สส.ณัชชาว่าตรงไหนล่ะไม่เป็นความจริง เดี๋ยวมาตอบ สส.ณัชชาว่าอย่าเล่นเน่ อย่าเล่น อย่าไปไหน อย่าไปไหน ลุกขึ้นไปไหนเราล่ะนั่นนะ แกว่าแกไปหาข้อมูลแป๊บนึง หลังจากนั้นแกก็กลับมา บอกว่า สส.ณัชชา คุณ สิ่งที่คุณพูดนี่เป็นความเท็จหมดเลย เมื่อปีอะไรโจ้นั้นคุณก็พูดกลาโหมเนี่ย เสียหาย เขาไปแจ้งความหมดแล้ว สส.ณัชชาว่าแล้วแจ้งความหรือ ผมยังไม่ได้หมายเรียกสักอันเลย ตั้งแต่ปีที่แล้วผมยังไม่ได้หมายสักหมายเลย ใครไปแจ้งความผมตรงไหน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดนี่เรื่องจริงเพ ที่เขามาแจ้งความอะ ถ้าผมพูดเท็จเนี่ยกลาโหมไม่เอาผมไว้หรอก ผมไม่มายืนอยู่ตรงนี้หรอก อันนั้นคือณัชชาพูด ทำให้จุติ ไกรฤกษ์นี้นั่งไม่ติดแล้ว คราวนี้นั่งไม่ติดแล้ว อันตรายที่สุดเลย เพราะไม่มีใครช่วยเลย บ้าจริงจัง ประชาธิปัตย์ก็ช่วยไม่เต็มที่ ผมว่านะ ภูมิใจไทยก็ไม่ช่วย ประชาธิปัตย์ไม่ช่วย พลังประชารัฐไม่ช่วย ภูมิใจไทยไม่ช่วย ฝ่ายค้านก็คือไม่ช่วยอยู่แล้ว แล้วจะเอาคะแนนมาจากไหน เอาละ ฟันธง ฟันธง ผมว่าจุติ ไกรฤกษ์ รัฐมนตรีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ที่สุดท้าย ล้านเปอร์เซ็นต์